สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับมาพบกับผมหนึ่งซาโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวขอปิดเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับเพื่อจะได้ฟังกันชัดๆนะครับ อันนี้นะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับ อี คิว ของ DOD รุ่น สี่สามศูนย์ คิว เอ็กซ์ หลายๆคนบอก DOD ยี่ห้ออะไรวะไม่รู้จักนะครับไม่แปลกใจนะครับบางคนไม่รู้จักจริงๆ DOD เนี่ยเป็นยี่ห้อที่อยู่ในประเทศ ยู เอส เอ นั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรคนที่เล่นเครื่องเสียงมานานพอสมควรเนี่ย DOD ต้องรู้จักแน่ๆนะครับและ DOD ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ครับแล้วมาด้วยกันทั้งหมดประมาณสิบห้าก้านเสียงโคตรดีปรับโคตรง่ายนะครับเดี๋ยวผมให้ฟังนะครับก่อนปรับและหลังปรับคุณเชื่อไหมโอ้โห ดีเกินคาดนะครับและราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดสวยๆตรงหน้าท่านมีมาหนึ่งเครื่องเราไปฟังเพลงตัวอย่างกันนะครับแล้วเราก็จะปรับให้ดูครับ ตอนนี้เปิดแต่ยังไม่ได้ปรับ อี คิว นะครับเดี๋ยวเราจะปรับ อี คิว ให้ฟังครับ อันนี้แฟดกลางแฟดกลาง
เธอมาจากไหน เธอจะเป็นใคร ฉันไม่เคยคิด รู้แต่บัดนี้เธอมาสถิต มาอยู่ใกล้ชิดในดวงใจฉัน เธอมาจากไหน จากดินพื้นใด หรือจากสวรรค์
เป็นไงครับปรับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองบายพาสออกนะครับ
ฉัน ก็จะรัก
บายพาสออกนะครับให้ฟังเทียบเลยนะครับ
รักเธอเท่ากัน ไม่เคยจะหวั่นแม้คำนินทา คนเดียวเท่านั้น
ตอนนี้ไม่ได้ใช้อี
ในชีวิต
คิว แล้วนะครับ เห็นไหมครับปรับง่ายเสียงดีมากครับ
คนเดียวสนิท แนบอุรา คนเดียวที่ฉันบูชา ที่ปรารถนาคนเดียวในโล
เสียงดีมากๆนุ่มลึกแน่นเบสหนาแล้วก็ปลายแหลมสะอาดมากปรับง่ายครับ
ก เธอมาจากไหน เธอจะเป็นใคร ฉันถือเป็นโชค แม้รักเธอแล้ว ฉันต้องเศร้าโศก เป็นคนโชคร้ายในโลกก็ยอม
นะครับ มีมาหนึ่งเครื่องครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ หนึ่ง ซาวโปรมิวสิกนครปฐมครับ ตัวนี้นะครับไม่ได้ผลิตใน ยู เอส เอ นะครับ ผลิตในประเทศจีน แต่เป็นสินค้าที่เรียกได้ว่าสภาพสวยมากๆ
คนเดียวเท่านั้น
แล้วก็ DOD ก็รับประกัน
ในชีวิต
คุณภาพเสียงอยู่แล้วว่าเสียงดีจริงๆนะครับ
คนเดียวสนิท
ใครเคยเล่น ดี บี เอ็กซ์ มาอยากให้ลองเล่น DOD สี่สามศูนย์ คิว เอ็กซ์ ครับ แล้วคุณจะบอกว่า โอ้โห เฮ้ย มันคนละเรื่องเลยนะเนี่ย
เดียวที่ฉันบูชา
มีก้านแค่นี้แต่เสียงที่มันออกมามันเกินราคามากๆครับ
ที่ปรารถนา
สภาพสวยแบบนี้รับประกันให้คุณอีก สาม เดือนนะครับ ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ มีตัวเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดถูกใจกดกระดิ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้
มาจากไหนเธอจะเป็นใคร ฉันถือเป็นโช
กับอี คิว DOD มีแต่เพียงเท่านี้
ค
แล้วติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ
เธอแล้วฉันต้องเศร้าโศก
โอเคครับ